ป้อมแชร์แล้วป้อม เหนื่อย กับโชคค่ะอาจารย์ป้อมเหนื่อยเหนื่อยก็ไปสวดคาถาเงินล้านเอา เชื่ออะไร พัดแชร์ยังพัดแชร์แล้ว นะแฟนเก่าจะกลับมาไหมยังไม่กลับมาเจ้าไปตั้งแง่กับเขา เชื่ออะไรเปียโน แชร์ยัง เปียโนแชร์ยัง เปียโนยังไม่ได้แชร์เนี่ย ผมจะดูเฉพาะคนแชร์นะ เปียโนยังไม่ได้แชร์ให้ผมเลยนะข้ามนะครับนะ ถ้าแชร์ผมถึงจะดูให้ เขายังไม่กลับมาอู้ว่างตรงตักการงานจะดีขึ้นไหมไพ่บอกว่ามันอยู่ที่สติปัญญาของเจ้าและการวางแผนของเจ้านะตักนะ ไพ่ว่าอย่างนั้น นะไปสวดคาถาเงินล้านหน่อยสิ เปียโนแชร์ยัง ดวงช่วงนี้ ดีไหมไพ่บอกดีมีเมตตามหานิยมถามสั้น